สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นนี่ค่ะ ไปซื้อพริกขี้หนูสดมานะคะ นี่พริกขี้หนูของเราสวยมากเลย เนี่ยแป้นจะมาทำนะคะ เมนูยอดนิยมนะคะ นี่ค่ะ ผัดกะเพราหน่อไม้พริกสดค่ะ นี่ หน่อไม้เราต้มก่อนนะคะ ต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวแป้นไปล้างน้ำเนาะ แล้วก็แป้นได้นี่ค่ะ พริกขี้หนูสดๆเนี่ย แล้วก็เม็ดสวยมากเลยนะคะ นี่คือพริกขี้หนูที่หอมแล้วก็อร่อยนะคะ และเรามาตำกับกระเทียมค่ะ และเราไปผัดนะคะ วันนี้ อืม น่าทานจะวันนี้จะอร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่ากะเพราของเราไม่มีกะเพราแดงนะ ของเรามีกะเพราแบบนี้ค่ะ เนาะ เชื่อป่ะ กำนี้ซื้อมาห้าบาทเอง แล้วก็พริกนี่ค่ะ สิบบาทนะคะ โอ้วันนี้ได้ของที่ถูกมากเลยนะคะ พริกเนี่ย เยอะไหม เยอะนะ สิบบาทเอง แล้วก็หน่อไม้เนี่ย แป้นซื้อมา ยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวปิดไฟยกหน่อไม้ดู นี่หม้อเบลอ ยี่สิบบาทเองนะคะ แต่ว่าไก่เป็นราคามาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปโขลกพริก แล้วก็เด็ดกะเพรา แล้วก็ไปผัดกันเลยค่ะ เพราะว่าหน่อไม้เราต้มแล้ว เดี๋ยวแป้นจะไปล้างน้ำอีกน้ำหนึ่งนะคะ เท่านี้เอง พอเราตั้งกระทะแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ของแป้นมีวันนี้มีน้ำมันหมู แป้นจะใส่น้ำมันหมูลงไปนะ น้ำมันมาจากธรรมชาตินะดีที่สุดเลยนะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ พริกขี้หนูสดๆของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้โห <laughs> เยอะมาก อันนี้คือใส่ยังไม่หมดถุงนะ ซื้อมาสิบบาทใส่ไม่หมดนะเนี่ย ท่าทางจะเผ็ดน่าดูเลยวันนี้ แต่ว่าตำพริกเราตำไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า เพราะว่าบางคนเขาชอบเคี้ยว อ่า ใช่ไหม อืม จะได้เห็นเป็นตัวเม็ดๆจะได้สวยๆ เสร็จแล้วเราใส่นี่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไก่ แต่ว่าไม่ต้องใส่หมดนะ มันเยอะ โอ้ยกลิ่นเริ่มมาแล้วอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวแป้นไปเปิดพัดลมก่อน โอ้ยไม่ไหว โอ้ยแสบจมูก ไม่ไหวแสบจมูกหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราผัดนี่ <coughs> ไม่ต้องมันมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจากไก่เนี่ยมันก็จะออกมานิดนึง ไก่เราไปผัดก่อนนะคะ เพราะว่ารสชาติเผ็ดจะได้อยู่ที่ไก่แซ่บๆเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้สุกเนาะ ใครชอบกินไก่เยอะใส่ไก่เยอะได้เนาะ แต่ว่าของแป้งก็เท่านี้ก็พอแล้ว พอไก่สุกแล้วนะคะ เราใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ โอ้ยกลิ่นยังอยู่ที่คออยู่เลย เผ็ดมาก เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เราจะผัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ผัดให้หน่อไม้เขาได้รสชาติของไก่กับพริกนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เวลาทำกับข้าวเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ทำขาย รีบร้อนอะไรไปไหนเนาะ อืม แล้วก็ ชุบ อันนี้นะคะ น้ำล้างครกที่เราตำพริกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะได้แซ่บๆ โอ้ย วันนี้ท่าทางจะได้กินของแซ่บ จริงๆเลยอะ <laughs> อ่ะ พอเราผัดแล้วนี่นะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ เรามาปรุงรสกันเลยค่ะ อย่างอื่นแรกนะคะ น้ำมันหอย อืม แล้วก็น้ำปลาราดด้านด้านข้างนะคะ อ่า ให้เขาถูกกระทะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ อันนี้เกือบช้อนหนึ่งเนาะ อืม เพราะว่าถ้าเกิดบางคนเขาชอบกินหวาน หรือว่าไม่ชอบกินหวานขนาดเนี้ยกำลังดีนะคะ ใส่เพื่อจะตัดรสทุกอย่างให้มันกลมกล่อมนะคะ แต่ว่าไม่ให้หวานจัดนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้สีสันใส่ซีอิ๊วดำได้นะคะ แต่ว่าของแป้นวันนี้แป้นขอไม่ใส่นะเดี๋ยวแป้นชิมรสก่อน ว่าเค็มแล้วหรือยัง ยังไม่เค็ม โอ้แต่เผ็ดมากเลยนะ แป้นขอใส่ซีอิ๊วอีกหน่อยหนึ่งโอ้แซ่บเลยวันนี้ พริกขี้หนูสวนด้วยขอใส่ผงชูรสนิดนึง เอ้ยชิมอีกรอบนึงนะคะ ทำทุกอย่างเลยนะคะ เราต้องชิมค่ะ เพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าอร่อยหรือยังอืมแซ่บจริงๆเลย <laughs> มีคนมาที่บ้าน เอ้ย เนี่ย โอ้โห สุดยอด สุดยอด วันนี้ วันนี้แซ่บๆเลย ผัดหน่อไม้ไก่พริกสด หอมมากวันนี้ เสร็จแล้วเราใส่กะเพรานะคะ กะเพราของแป้นเป็นจะเด็ดนี่ค่ะ มีดอกด้วยนะ ดอกเล็กๆอ่ะ อย่าทิ้งนะ มันจะหอม ดอกกะเพราอ่ะ บางคนเขา อ่าไม่เอาใช่ไหมเอาแต่ใบใช่ไหมแต่ว่าที่จริงอ่ะดอกกะเพราอ่ะใส่ ดอกอ่อนๆเนาะเพราะว่า กินได้นะ แล้วก็หอมทำให้ผัดไปผัดมาหอมด้วย นี่ ใครอยากได้น้ำเยอะใส่น้ำลงไปอีกนะคะ แต่ว่าของแป้นเอาแค่ พอขลุกขลิกเท่านี้ก็พอ นี่ เปิดไฟแรง ฉ่ายอีกรอบนึงเนาะ โอ้ยสวยไหมสวยไหม เออ เท่านี้สุกแล้วเพราะหน่อไม้ของเราต้มลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ของเราก็ผัดสุก อ่า ทุกอย่างสุกแล้วนะคะ รสชาติเราได้แล้ว ปิดไฟเลยค่ะ นี่ เป็นไงคะ สวยไหม น่ากินไหม โอ้โห ถ้าเกิดไม่แซ่บนี่ก็ไม่บอกว่าอะไรแล้วเนี่ย โอ้ แซ่บมากวันนี้ โอ้ย เสร็จแล้ว แป้นจะตักใส่จานนะคะ แล้วก็ไปกินกัน <laughs> โอ้ วันนี้ ได้กินของแซ่บๆแล้ว ถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะ จะได้รู้ว่าเป็นทำอะไรต่อไปนะคะ นี่ น่ากินมาก <laughs> เออ